NO&LOW CODE Channel สวัสดีครับ พบกันใน EP ที่ 3 นะครับ EP ที่แล้วนะครับเป็นการดึงจากฝั่ง Back End นะครับไปที่ Front End ที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดึงข้อมูลเนี่ยจาก Google Sheet กัน โดยคำสั่งที่เราใช้นะครับ ก็จะมีนี้คำสั่งแรกนะครับเป็นการเรียกใช้ spreadsheet.get get access spreadsheet ตัวนี้นะครับ เป็นการอ้างอิงนะครับ อ้างอิง spreadsheet ที่ Google Apps Script นะครับ ติดอยู่นะครับ ในกรณีเราผูกไว้กับ spreadsheet นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ แต่ถ้าเราแยกกันอยู่นะครับ เราต้องใช้ open by id หรือ open by URL ครับ จากนั้นทำการเรียกใช้อีกหนึ่งฟังก์ชันเป็น get sheet sheet name ก็ get connect นะครับ ก็คือนี่เชื่อมต่อ จากนั้นก็ใส่ชื่อชีตนะครับ ว่าจะให้เชื่อมต่อกับชีตไหนนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เชื่อมต่อ spreadsheet จากนั้นจะเป็นเชื่อมต่อ sheet name นะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อชีตไหน เราอาจจะมีหลายชีตนะครับ ก็จะแยกเป็นฟังก์ชันไว้ เชื่อมต่อชีตก่อน แล้วก็เชื่อมต่อ spreadsheet แล้วก็เชื่อมต่อ table นะครับ เชื่อมต่อ table จากนั้น get data นะครับ get data get data ก็จะเอาการเชื่อมต่อ table นะครับ หรือว่าชีตเนาะ ผมขออนุญาตเรียกเป็น table แล้วกัน เชื่อมต่อ table ของชีตนะ แล้วก็ไป get data range data range นะครับ แล้วก็ get value data range แล้วก็ get value นะครับ คือไปดึงข้อมูลจาก Google Sheet มา การดึงข้อมูลก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้จะเป็น value ก็คือการดึงครับ ก็อันนี้มันเป็นตัวเลขเนาะ ก็จะดึงเป็นตัวเลข แต่ถ้าเป็นพวกวันที่อะไรก็จะดึงเป็น type นะครับ พวกวันที่ แต่ถ้าใช้ get display value get display value ว่าเราเห็นหน้าตาเป็นไง เขาก็จะดึงมาอย่างนั้นเลย พอดึงได้มาก็จะได้มา ก็จะได้เป็น array มานะครับ array มา ใช้แยกอย่างนี้นะครับ header แล้วก็ dot dot sheet data เขาจะแยกส่วนให้ ก็คือส่วนแรก นี้ครับ อันแรกเป็น header เรากำหนดให้เป็น header ส่วนตั้งแต่อันนี้ลงไปก็จะเป็นข้อมูลนะเป็น data แล้วก็มาเข้าฟังก์ชันตัวนี้นะครับ reduce reduce เขาก็จะทำการแปลงข้อมูลออกเรา แปลงข้อมูลออกมา ในรูปแบบนี้นะครับ get data get ให้ดู เราจะได้ข้อมูลเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็น array แล้วก็ภายใน array นะครับ ประกอบไปด้วย object นะครับ ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับ id key แล้วก็ data ครับ id key แล้วก็ data นะครับ ครับตามนี้เลย แล้วแต่เราจะเปลี่ยนนะ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น value ก็ได้แล้วแต่ เป็น data ในรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เวลาใช้ จะสะดวกนะครับ จะสะดวก แต่ว่า นี่อันนี้เป็น array นะครับ แต่ว่าที่เราทดลองไว้นะครับ นี่เป็น object นะครับ ภายใน object ประกอบด้วยนี่ครับ date title name ก็ผมจะเอา นี่พวกนี้นี่ key เอาผมจะเอานี้ไม่เป็น key ผมจะไม่เอา id เป็น key แต่จะเอา key แต่เป็น key value ก็เอาเข้าอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ เป็น get object get object ตัวนี้เราก็จะเอาข้อมูลของชีตเนี่ย ทำการแปลงครับ ก็จะได้ date name เอามาดูครับเทียบกันครับเทียบกัน นี่ date title name นะครับ เรียบร้อยครับได้นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการ ก็จะก๊อปทางฟังก์ชันนี้หมดเลย ปุ๊บ มาครับมาที่ตรงนี้ปุ๊บ นั้นผมจะ const ครับนี่ใส่ฟังก์ชันเข้าไปเลย ก็เอาตัวนี้ลงมาครับ การวางลงไปแล้วก็ใส่ตัวลูกน้ำกด dot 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 ก็คือจะเป็นการเข้าถึงข้อมูลภายในเลยนะครับ ข้อมูลภายในก็จะเป็นข้อมูลพวกนี้ การปิดไว้นะครับ แบบนี้ ลอง refresh นะครับ ยังได้เหมือนเดิมไหม lower โอเคนะครับ console log ดูข้อมูล นี่ได้ออกมา ถ้าผมไม่ใส่ dot ลงไป ผมใส่แบบนี้ การ refresh ดูข้อมูลจะได้เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ข้อมูลก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ เขาจะมี Data ครับ มี Data แบบ ซึ่งไม่เอาผมจะใช้ข้อมูลภายในเลย จะได้ตัวนี้ครับก็จะส่งตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะส่งตัวแปรตัวนี้ไป การที่เราใส่ dot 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 ก็คือเราไม่ต้องการ ตัวแปรเขาตัวนี้ไม่ต้องการ Refresh ครับ ได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วโดยดึงจากชีตนี้ถ้าเราอยากได้เพิ่มอะไรก็ใส่ลงไปครับ 4โลโก้ผมอาจจะเอาโลโก้ไปทำอะไรบางอย่างเนาะตรงนี้ก็ใส่ลิงก์ของโลโก้ลงไปนะครับ โลโก้ โอ้ ลองดูนะครับ ผมจะมาขโมยรูปจากเว็บตัวเองก่อนนะครับ ลิงก์ ไปนี่ ลิงก์รูป refresh นะครับผมก็ได้โลโก้มาแล้ว โลโก้ใส่สักหน่อยนะครับอัน นี้เป็น inner HTML เนาะ ลองเพิ่ม ID มาสักหนึ่งตัวนะครับ im img ครับ img rc นะครับ src image image นะครับ ก็ลบทิ้งไป เขาจะไม่มีแท็กปิดนะครับ img ใส่ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับใส่ไว้แบบนี้ก็ได้ image นะครับ เป็น dot rc ครับ rc ก็ res dot image นะครับเราจะใช้ image ใช้ dot ไปผมต้องเพิ่มอีกตัวนะครับ image นะครับ image แล้วก็จาก image เข้าถึง image นะ ลอง refresh ครับ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ image dot src search นะครับ src in javascript element by id แล้วก็ element dot r เป็นผิดแล้ว image dot src แล้วก็ res dot image อ๋อโลโก้ โลโก้โลโก้ ต้องเช็คดีๆนะครับใช้คำให้เหมือนกัน โอเคครับได้มา สักหน่อยนะครับจัดสักหน่อย วิด150 300กัน350 px นะครับ เดี๋ยวจัดอันนี้ก่อน class โอเคนะครับ ได้แบบนี้ เราอยากได้ข้อมูลอะไรคราวนี้เราก็ใส่ได้แหละ อันนี้เป็นการดึงข้อมูลแบบ Object เนาะ Setting เราจะมีคีย์ที่ไม่เหมือนกัน ผมก็เลยใช้วิธีการดึงอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าเราจะดึงข้อมูลที่เหมือนๆกันนะครับ เอามาแสดงแบบ หลายๆอันนะครับ ครับใครที่ดูไม่ทันเนาะก็ stop วิดีโอนะครับ แล้วก็ การลองพิมพ์ตามแล้วพิมพ์บ่อยๆครับ จะได้ชินมือทำให้เราเสร็จไว สำหรับ EP นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ